สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CAR 4 CAFE นะครับผมรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปดูคาเฟ่ต่างๆนะครับว่าคาเฟ่ต่างๆเนี่ยเขามีสไตล์ไหนมีแบบไหนกันบ้างนะครับ และในวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณกรณ์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Foreste Cafe by Ananawa นะครับ
โอเคแล้วเราก็อยู่กันที่นี่นะครับผมและข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันด้านในแล้วนะครับผมด้านในนี่จะเห็นว่าเขามีมุมต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้แค่ห้องเดียวนะครับผมเดี๋ยวมีข้างหลังด้านในอีกที่เป็นแบบโซนคล้ายๆเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นป่าไม้เนาะตามชื่อร้านเลยนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ดื่มน้ำกันก่อน มาเดี๋ยวเอาน้ำเข้ามาเลยครับ
น้องขอแบบมัคคิอาโต้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ นี่
ของคุณดีเนสโต้ใช่ไหม
เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเข้าที่ของผมก่อนเลยนะ ของผมจะเป็นนมสดช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ละลายไปบ้างแล้วนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันดู
เป็นไงครับ
ถือว่า อร่อยมากนะครับผมรสชาตินี่ จะเป็นนมสดนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของความเป็นช็อกโกแลตอยู่ด้วยนะครับผมรสชาติจะหวานๆแล้วก็จะมีแบบกลิ่นช็อกโกแลตอ่ะ มันตามชื่อเลยนมสดช็อกโกแลตใช่
เข้าใจ อืม
ถือว่าเป็นเมนูที่กินง่ายชิวๆต่อไปของคุณกรณ์เป็นอะไรครับ
ของผมเป็น Signature Dinesto นะครับ เดี๋ยวผมมาลองชิมกัน
เป็นไงครับรสชาติ
อืม
ขอแบบว่า อลังการ เป็นไงบ้างครับคุณกรณ์รสชาติ
กาแฟ ออก ขมหน่อยแต่ก็ปกติแหละครับกาแฟ แล้วก็ด้านบนก็ถ้ากินรวมกับด้านบนก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งคือแบบมันจะมันๆใช่ๆมันจะมันๆอร่อยครับอร่อย
มันมีความรวมกับครีมเนาะมีความรวมกับตัวครีม ผมชอบตรงการตกแต่งของเขาที่เขามีการแบบว่าโรยผงมีการโรยผงมีการ
ใช่การตกแต่งมี ใช่มีการโรยผง
ใช่ครับ
สวยครับสวยการตกแต่งเขาดี
ถือว่าโอเคนะเมนูนี้ถือว่าโอเคเลย
ใช่
ต่อไปเป็นของคุณคติครับ
มัทฉะลาเต้
ชาเขียวเหมือนเดิมทุกตอน
ใช่
คนนี้คนนี้เขาชอบกิน
เป็นเมนูแนะนำด้วยครับ
ของอะไรเขียวๆ
ชาเขียว lover
ใช่เขาชอบอะไรเขียว
แต่อันนี้มัน ทิ้งไว้นานไปหน่อยมันก็เลยละลายแล้ว ไม่หวานเป็นชาเขียวที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ดีไหม
อร่อยอันนี้ถือว่าอร่อยเลยมีกลิ่นแต่ว่าไม่แรงมากคนไม่ชอบกิน ชาเขียวกินได้
คนไม่ชอบกินชาเขียวกินได้
อ๋อ บางคนแบบ
ถือว่าโอเค
ไม่ชอบ
ไม่ชอบกินชาเขียวมากๆก็แบบก็มี
เออ
เขาเรียกว่ามันเป็นรสกลางๆกินกลาง
ใช่ต่อไปคุณจีนครับสั่งอะไรมาครับเนี่ย
ๆนี่คนนี้
ผมเป็น
ทีเด็ด
คาราเมลมัคคิอาโต้นะฮะนี่ดูนะ
คาราเมล แม่คาราเมลซะด้วย และ texture ด้านล่างครับที่เป็น
คืออร่อยเลย เป็นอันนี้เลยใช่ไหมขาวๆอ่ะเดี๋ยวลองชิมอีกทีดู
ขาวๆใช่ ต่อให้สุดต่อให้สุด
ข้างล่างคือหวานอร่อยเลยหวานมากชอบอันนี้ชอบเลย
แต่
เหมาะกับ
การตกแต่งคุณเห็นการตกแต่งด้านบนของ
ด้านบนเขาจะมีการเอาคาราเมลมาวาดเหมือนเอาคาราเมลมาวาด
ใช่ไหม ใช่เหมือนของผมอะของผมก็เป็นผงใช่ไหม
ใช่ หลังจากที่เราเนี่ยดื่มน้ำกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่นี่เขามีเป็นของกินยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเป็นอาหารเนาะแล้วตอนนี้อาหารที่เราสั่งไว้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม
โอ้
ครับครับ
นี่
โอเค อันนี้เป็นเมนูอะไรครับคุณกรณ์
เบอร์เกอร์หมูนะครับอันนี้ ดูการตกแต่งของเขานะครับ
ถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่ามีความแบบน่ารักนะแบบว่าชิ้นแบบเล็กๆอะไรเงี้ย
ใช่น่ารัก ขนาดพอดีนะครับไม่ใหญ่เกินแบบขนาดแบบพอคำ
ใช่ๆเป็นขนาดพอดีคำ เป็นแบบเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆใช่
ประมาณ2-3คำก็หมดแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอขโมยเฟรนช์ฟรายกินก่อนอย่างแรก
โอ้โหดูนี่คุณเปิดก่อนได้ไงเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
จบแล้วทีนี้อยากลองเบอร์เกอร์มากเลยขอลองก่อนนะ
มาลองชิมดู
โอ้ แน่นอยู่นะอุ้ย
อย่าหกนะคุณกรณ์อย่าหกนะ วิธีการกินนี่น่ารักมาก
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว ว่า
อร่อยครับอร่อย
จะเป็นยังไง คุณกรณ์ครับผมฝากคุณกดจานไว้ให้หน่อย เนื่องจากจานมันเลื่อน
ขนมปังเขามีความแบบ หนึบๆนะครับอร่อย
ใช่
แต่ผักเขาอร่อยผักเขาอร่อย
หอมดองป่ะ
ใช่ใช่หอมดองอร่อย
เนี่ย
นี่ขนาดเปล่าๆเนี่ยนี่ยังไม่ได้จิ้มกับซอสเลยนะฮะ อร่อยอร่อยถือว่าอร่อยผมชอบผมชอบ
โอเค คุณสติ
แบบนี้เนี่ย
ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับผมบอกเลย
ทิชชู่
ราคาแบบจับต้องได้ กดอะไร
โอเค เอาไม้ออกก่อนเดี๋ยวตาย
<laughs> เอาไม้เอาก่อนนะครับ นี่ ง่ำ
หอมดองฮะมันคือหอมดอง
ใช่มันคือหอมดองใช่ไหม อร่อยผมบอกผมเป็นคนที่ไม่เคยกินหอมดองนะครับ
เนี่ยในตรงตรงผิวตรงนี้มีความแบบกรอบมากกัดเข้าไปแล้วแบบมันมีความ
เนี่ยตรงแถบผิวใช่ มันได้แบบ texture ที่ดีอะ
กรอบนอกใช่
จีนกินไหมไม่กินคุณจีนไม่ชอบกินอะไรแบบนี้หรือยังไง
ลองดูวะเนี่ย ลองดูครั้งแรกเลยกินผัก
ลองดูครับลองดู
ผัก เอานี่ออกก็ได้มั้ง
กินผักกับเบอร์เกอร์
มะเขือเทศอ่ะคุณไม่กินไหมฮะหรือไง
ได้หมดเลยลองกินให้หมดเลย
อ่ะลองดู
นะ
มับเดียว
คุณจีก็ลองดูนะครับ
ลองดู
มีชิ้นใหญ่ด้วย
อืม
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ได้เลย
แต่ผมว่าเมนูที่นี่ส่วนมากอะทั้งน้ำและอาหารผมว่าทานง่ายนะ
อร่อยไหม ใช่
ผมว่าเอาไปทานง่ายเลยนะ
ทานง่ายทานง่ายผมว่า มันอร่อยมันอร่อยในแบบ มันอร่อยอะมันรวมซอสทั้งซอสทั้งผักทั้งอะไรมันรวมกันแล้วมันอร่อย
คนที่ไม่ชอบกินผักอย่างผมนี่คือกินได้เลย
โอเคครับและเมนูต่อไปของเราก็มาถึงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวขอเมนูต่อไปเลยครับผม อ่า
นี่
โอเค
ครัวซองชีสนะครับ
นี่จะเป็นครัวซองแฮมชีสนะครับผม
ครัว อืม
รสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเริ่มจากใครดีเอาคุณกรณ์ก่อน
เนี่ยคุณอย่าเพิ่งนะ คุณดูการตกแต่งของเขานี่ผมให้ดู
อืม
การตกแต่งของเขาสวยงามนะครับ นี่มีวาดลวดลาย
รู้สึกว่าเป็นเมนูที่มีความแน่นเหมือนกันนะ
เด็ด ใช่มันแน่นมันแน่นแบบ
รู้สึกว่าถ้ากินเข้าไปก้อนนี้ก้อนเดียวน่าจะอิ่มได้ยาวๆเลยใช่
อิ่มอิ่มผมว่าอิ่มถ้ากินกันหมดอะนะ
น่าจะอิ่มได้ยาวๆอ่ะครับผม
หรือว่าอ่ะคุณคติเปิดก่อนก็ได้อ่ะให้คุณคติเปิดบ้าง
นาติเปิดก่อนดีกว่า เราต้องให้เขาได้เปิดก่อนบ้าง เดี๋ยวคนดูหาว่าหิว
อ่า
อืม นี่เป็นไง
เดี๋ยวผมตัดแฮมเดี๋ยวรอบผมตัดแฮม
อืม
เป็นไง
กรอบ
กรอบใช่ไหม
กรอบ กรอบแบบกรอบเลยอะ แบบมันหอมเนยมากมันตรงเปลือกมันอะมันหอมเนยมาก
อืม
แล้วมันก็กรอบกรอบแบบกรอบเลยอะ
ตาผมลองบ้างไหม
ไปลองดูเลยคุณกรณ์
หนึ่งสองสาม
นี่เข้าปาก เป็นไงรสชาติ
กรอบครับ
มีความกรอบเนาะ
ครับ
หลังจากที่ทุกคนเขาได้พูดอะไรกันไปมากมายแล้ว ผมจะให้ react กับหน้าตาและความฟินอย่างเดียว ตึบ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 
มันกรอบอร่อยหอม แบบหวานด้วย เฮ้ยผมชอบนะเมนูนี้ผมชอบ ชอบเลยแหละ
พอกัดเข้าไปรู้สึกว่า ทุกอย่างมัน
มันลงตัว
รวมกันมันกลมไม่ใช่มันกลมกล่อมกันอะ
เออใช่มันลงตัวมันอร่อยอร่อย
ใช่
เปิดโลกผมเลยเมนูนี้
คุณจีน
อร่อยอร่อย
เอาเลย อืม
มันลงตัวใช่ปะล่ะ
ลงตัวจริง
ตัว
จริง
ใช่
ผักแบบไม่ใช่แบบหวานเว้ยผักก็กรอบแบบ
ใช่
ตัวผักอ่ะมันกรอบมากเว้ยแบบ
ใช่ ตัวความกรอบ
แล้วรวมกับขนมปังคือแบบ
ด้วยตัวขนมปังที่มีความกรอบอยู่แล้วอะ
โคตรลงตัว ใช่เออโคตรลงตัวเลย
กินเข้าไปแล้วมันแบบ และหลังจากที่เราเนี่ยกินของคาวกันหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของหวานที่เนี่ยจะมีอะไรบ้างเบเกอรี่ของที่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อืม ได้ครับเจอกัน
ไปเลย และตอนนี้นะครับผมของหวานของเราเนี่ยก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของหวานของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มที่เมนูนี้เลยครับอันนี้จะเป็นบานอฟฟี่นะครับผมอันนี้เป็นอะไรครับคุณกรณ์
ช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตนะครับ
อ่า และอันนี้เป็นอะไรครับคุณจีน
อันนี้คือ
นิวยอร์กชีสเค้กครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวบานอฟฟี่กันก่อนเลย
บานอฟฟี่เลย
นี่ ต้องบอกว่าเมนูนี้นี่ผม เป็นอะไรที่ผมชอบมากสำหรับ้
โอ
ขนมเค้กคือในการกินบานอฟฟี่นี่เราต้องแบบว่าเราต้องลงไปแบบลึกๆเลยนะครับ
นี่โอ้
นี่เป็นไง ทุกอย่างมันละมุนกันอยู่ในปากครับ
มันโนเนียปะมันโนเนีย
โนเนียตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ตัวแบบตัวครีมด้านบนไปจนถึงกล้วยคุณกรณ์เชิญครับ
โอ้ มา ผมขออนุญาตกินแค่ช่วงด้านบนนะครับผมไม่ถูกกล้วยนะครับผมไม่กินกล้วย มา อืม ไม่ขนาดกินอย่างนี้ยังไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
แล้วเวลากินเข้าไป ถ้าเนี่ยนี่ผมไม่ได้กินกล้วยนะผมกินกล้วยไม่ได้นะ เนี่ยแค่ผมกินแค่ครีมกับ texture ด้านบนอ่ะมันจะมีความกลิ่นหอมของกล้วยขึ้นมาแบบเต็มที่เลย
ใช่ยังมีกลิ่นกล้วยอยู่
ใช่ ต่อไปคุณ
มา นี่เป็นไงลึกๆเลยลึกๆขอคำลึกๆ
นี่จ้วงลึกไปเลย
ไม่เอา เดี๋ยวหก
เป็นไงความละมุนในปาก นุ่มไหมนุ่มครีมไหม
นุ่มนุ่มมากนุ่มมาก
มันนุ่มมากมันแบบมันนุ่มอ่ะ
ใช่
กล้วยก็นุ่ม
เรียกว่าทุกอย่างลงตัว
กล้วยแบบนิ่มมากอะ
ใช่ใช่กล้วยมันนิ่ม
นี่ต่อไปคุณ
หมายว่าแค่หน้าตาก็ยั่วแล้ว
จีน นี่แค่หน้าตาก็ยั่วแล้ว
จ้วงลึกๆไหนๆก็มาแล้วจ้วงลึกๆเลย
จุ้ง
โอ้อร่อยคำโต
ก็เอามือดึงออก
ยำ <laughs> นี่คือการเอามือดึงออกนะ
เอามือดึงออก
อร่อยอ่ะ
มันหวานไหมหวาน
รสชาตินุ่มปาก
หวานดี ดีเลยอะ
หอมปากหอมคอ
นุ่มปากตามใช่
ต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นตัวเค้กช็อกโกแลตนะครับผม
ใช่เค้กช็อกโกแลตนะครับ
ซึ่งการตกแต่งนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ การตกแต่งของเขา
ตกแต่งของเขา
ก็จะเป็นการโรยเป็นผงเรียกว่าน้ำตาล
ไอซิ่ง
เขาเรียก
ไอซิ่งใช่
อะไรนะเบคซิ่งเหรอ
ไอซิ่งไอซิ่ง
ไอซิ่ง
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลย เนี่ยผมก็จะใช้ช้อนเดิม นี่
อันนี้โปะ
มา
ภาพ
ครีมทามาปุ๊บ
นี่ ท็อปปิ้งนิดหน่อย
แบบทาครีมนี่แล้วก็ครีมเข้าไป
ใช่
นี่ครับ
อร่อยคำโต
นี่เค้กช็อกโกแลตถูกไหม
ใช่
มีความคล้ายบราวนี่มาก
ไหนไหนไหนผมลองอ่ะ มันเหมือนบราวนี่เหมือนที่คุณบอกจริงใช่ป่ะ
มีความคล้ายๆบราวนี่
นี่ เหมือนทูไนท์เลยท็อปปิ้งนะ อุ้ย เหมือนบราวนี่นะแค่เหมือนตกไปก็ใช่ใช่
ใช่แค่การแบบ ตัวเนื้อมันก็มีความแบบคล้ายบราวนี่ใช่ไหม
มันคือเค้กช็อกโกแลตที่เหมือนบราวนี่อะ
ใช่มีความคล้ายบราวนี่
ตัวด้านบนเนี่ยคุณเห็นด้านบนนี่ไหม มันจะกรอบๆนิดนึง
อ่ะต่อไปคุณ
อ่ะ ปกติจัดไปคุณลี
สติ
บราวนี่เนื้อฝัดเหมือนมาก
มีความบราวนี่
บราวนี่บ
ชอบไหมคุณชอบไหม
ราวนี่ที่หน้ามันขึ้นครีมอะ
อืมใช่ใช่
ผงโกโก้เยอะมากเลย
อร่อยบอกเลยอร่อย ข้างในแบบมันเป็นเนื้อละมุนใช่ป่ะแล้วมันจะมี แบบแทรกโกโก้ขึ้นมาด้านบนมาแบบมารวมๆใช่มัน
มีกลิ่นโกโก้เขาเรียกว่ามีกลิ่นโกโก้
ไอตัวแผ่นด้านบนมาละลายเมื่อไหร่จะมีโกโก้ออกมา
เป็น แบบว่ามีกลิ่นโกโก้
ใช่เลย
เหมือนปะ
เหมือนบราวนี่เนาะแต่มีกลิ่นโกโก้
อืม แต่ส่วนตัวกูชอบกินโกโก้แล้วด้วย
นี้คืออะไรครับคุณจีน
นิวยอร์กชีสเค้กครับผม
อ่า
นี่นิวยอร์กชีสเค้กนะครับที่มีสตรอเบอรี่
อันนี้ คุณจีนเขา
ด้วย
มีความผูกพันกับเมนูนี้ผมยกให้เขาก่อนเลย
สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือหน้าหมูไข่ตุ๋น
หน้าเหมือนไข่ตุ๋น
หน้าเหมือนไข่ตุ๋น
หน้ามันไข่ตุ๋นแล้ว
นะฮะ
หน้าเหมือนไข่ตุ๋น
อันนี้คือเมนูที่คุณจีนชอบนะแล้วเรารับประทานเลย
รสชาติมันไข่ตุ๋นไหม
ไม่เหมือนแต่คือ
เหมือน
ดีเลยอ่ะ มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะมันคืออร่อยอ่ะรู้อย่างเดียวเลยอ่ะตอนเนี้ย
อืม
เป็นไงรสชาติ
อร่อยอร่อยอร่อย บิสกิตข้างล่างก็อร่อย
ผมลองนะ นี่นะครับ อืม
ชีส
ชีสแบบชีสเลย
เป็นไงรสชาติ ไข่ขวดนี่คือไงคือมันแบบ คือมันมีอารมณ์ร่วมเหรอ
เหมือน มีอารมณ์ร่วมของสตรอเบอรี่แทรกเข้ามาแล้วก็เปรี้ยวตัดมา
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคาเฟ่นี้นะครับผมกับการรีวิวของหวานและก็ของกินเครื่องดื่มต่างๆคาเฟ่นี้ชื่อคาเฟ่อะไรครับคุณกรณ์
ใช่ ใช่ครับ Foreste Cafe by อนานาวานะครับ
อ่าแล้วคาเฟ่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับคุณกรณ์
ใช่ ซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด16นะครับ
อ่า
ใช่เข้ามาเขาจะมี
แล้วก็
จะเจอโรงแรมข้างโรงแรมก็จะมีคาเฟ่จะมีตั้งอยู่
อืม โอเคครับผมก็สำหรับ CAR 4 CAFE ใน EP นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปไหนกันเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ